ยืนยันว่าตอนนี้เส้นเสียงหายดีไม่มีปัญหาแล้วนะคะสำหรับร็อกขาเดฟตูนบอดี้สแลมที่คราวก่อนร้องเพลงอยู่ดีๆเสียงก็หาย จนทำเอาแฟนเพลงเป็นห่วงกันยกใหญ่ค่ะ โดยหนุ่มตูนเผยว่าตอนนั้นเป็นเพราะตนวอร์มเสียงไม่เต็มที่ค่ะ แต่ตอนนี้สามารถกลับมาโชว์เสียงอันทรงพลัง ร้องเพลงให้ฟังได้เหมือนเดิมแล้วล่ะค่ะ
ที่โชว์วันนั้นคือเราวอร์มไม่ถึง แล้วมันก็เราก็ร้องแบบเต็มที่แล้วมันก็อยู่ดีมันก็ตกล่องไปเลย แต่วันนี้โอเค คือมันไม่ได้หนักหนามากผมก็ตกใจว่าเอ๊ะทำไม ใช่เสียงมันช็อตไปเลย
อากาศมีส่วน
ใช่ เอาไม่ยังคือตื่นเช้ามาอีกวันก็หาย
แฟนเพลงก็เป็นห่วง
เอาใช่ใช่ผมก็ดีขอบคุณมากนะครับที่เป็นห่วงแต่ฝากบอกไปด้วยไม่เป็นอะไรมาก
แต่ที่เป็นห่วงไม่น้อยไปกว่าแฟนคลับก็เห็นจะเป็นแฟนตัวจริงอย่างสาวก้อยรัชวีนะคะ ที่แม้หนุ่มตูนจะกลับมาร้องเพลงได้เหมือนเดิม แต่ก็ยังอดห่วงไม่ได้ ต้องคอยเป็นธุระจัดหายาบำรุงให้หวานใจขาเดฟอยู่ตลอดค่ะ
ก็ปกติค่ะก็เขาก็พอรู้ว่าเสียงตัวเองเริ่มไม่ค่อยเข้าที่เขาก็บำรุงตัวเองดูแลตัวเองอยู่แล้วทานยาอะไร มาห่วงอยู่แล้วค่ะเพราะว่าเสียงนี่คือถือว่าเป็นหัวใจหลักสำคัญของคนเป็นนักร้องอะเนาะมันก็เป็นเรื่องใหญ่ถ้าเกิดว่าเป็นอะไรขึ้นมาทีก็ลำบากค่ะ